ย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่จะคลอดตัวสินค้า Herb2O นั้นนะครับ การแข่งขันในตลาดของยาสมุนไพร ไม่รุนแรงมากนะครับ เพราะว่าแต่ละแบรนด์นั้นต่างก็ทำตลาดในเส้นทางของตัวเองครับ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่ ทุกแบรนด์นั้นพยายามทำให้เหมือนกันก็คือพยายามที่จะผลักดันตัวสินค้าให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายในตลาดของสังคมไทยครับ
เพราะนั้นถ้าเทียบกับคนอื่นมันต้องเทียบนะฮะคือถ้าเทียบกับยาฝรั่งไม่ต้องไปเทียบนะครับ มันเทียบด้วยกันเนี่ยระหว่างพวกยาโบราณกับยาโบราณเนี่ยทุกคนเนี่ย มีความ active นะมีความว่องไวต่อตลาดนะฮะที่โตมาพร้อมๆกันเนี่ยก็อย่างที่คุณว่าเนี่ยที่เคยไปสัมภาษณ์ก็คือตะขาบ5ตัวนะฮะเป็นผ้าอย่างนี้นะฮะ
ตรงนี้
หรือว่า5 เจดีย์
สมัยเดียวกัน
ครับพวกนี้มาในเวลาเดียวกันหมดนะฮะต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดินแต่วิธีการไม่ต่างกัน วิธีการทางตลาดไม่ต่างกันนะฮะทุกคนมีรถฉายหนัง ทุกคนออกสังคมนะครับทุกคนทำประโยชน์ให้สังคมมีการทำบุญทำทานนะฮะหรือว่าไปร่วมสมาคมต่างๆเพื่อสร้างกิจกรรมให้กับที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่คุณพ่อว่ามันก็ต้องแสดงตัวว่าเราอยู่ใน
เมตตาจิต
ฐานที่มีคุณธรรมนะฮะมีความพร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสังคมได้นี่ครับ สินค้าเราก็ถึงจะไปได้หลักนี้ ที่ปัจจุบันเรียก CSR นะฮะ ก็คือเราทำมาตั้งแต่50ปีก่อนแล้วนะฮะไม่ใช่ CSR เดี๋ยวนี้ CSR เดี๋ยวนี้ <laughs> มันก็ดูที่ในอดีตเขาทำมาแล้วก็ไปตั้งชื่อนะฮะแต่สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือ CSR เมื่อ 40-50 ปีก่อนเราก็ทำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นฐานของพวกพ่อค้าคนจีนโดยเฉพาะเลยนะฮะอันนี้คือฐาน เป็นความคิดพื้นฐานเลยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องของฝรั่งจะมาสอนเราเราคิดเป็นนะฮะฝรั่งมาทีหลัง แล้วฝรั่งผมว่ามาเรียนจากเรามากกว่านะเขาดูความสำเร็จขององค์กรเล็กๆองค์กรครอบครัวเนี่ยแล้วเขาก็ไปอยากขยายฐานแต่เขาเก่งที่เขาขยายฐานได้กว้างได้เร็วนะไอเรามันอาจจะ ความคิดความอ่านไม่กล้าหาญชาญชัยอย่างเขานะฮะเราก็ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลอย่างเขาเท่านั้นเอง
ในปี 2510 พระราชบัญญัติยาสมุนไพรไทยได้เกิดขึ้น เป็นมรสุมลูกใหญ่ที่ทำให้ธุรกิจยาสมุนไพรไทยหลายแบรนด์ต้องประสบปัญหา รวมถึงขั้นกี่น้ำเต้าทอง ที่กว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์มาได้ ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบหลายขั้นตอนจากกระทรวงสาธารณสุข ทั้งเทคโนโลยีการผลิต ส่วนผสม สรรพคุณ ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ที่คุณชวนคิดค้นขึ้น เข้าสู่ตลาดได้ยาก
กว่าจะพัฒนาจากตัวต้มเนี่ยนะฮะจากตัวต้มตัวเนี้ยตัวที่ตัวนี้นะฮะมาเป็นสเปรย์ดรายอย่างนี้นะฮะ ต้อง
ผ่านคณะกรรมการกระทรวงสาธารณสุข
ผ่านคณะกรรมการซึ่งเขาไม่รู้จักเทคโนโลยีนะฮะ เราคุยได้เลยว่าเราเป็นคนแรกที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะฮะมาพัฒนาสมุนไพร ญี่ปุ่นยังไม่ทันเราเลย เราทำก่อนญี่ปุ่นด้วยซ้ำเหมือนการใช้ spray dry นี่นะฮะ เราทำตั้งแต่ปี 2517 นะครับสมัยนู้นเนี่ยคุณพ่อต้องไป เรียกว่าถ้าจะไปกราบการไหว้วอน ให้อาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยไปคุยกับด็อกเตอร์ไปคุยกับด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์ทางเกษตรกรรมไปคุยกับด็อกเตอร์ทางเภสัช ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาไม่ต้มยาแล้วเขา spray dry กันแล้วทำไม you ไม่รู้จักเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทำไม you เป็นด็อกเตอร์เหมือนฉันนะแต่ฉันรู้ว่าเธอทำไมฉันท่านไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนกระทั่งให้ด็อกเตอร์อธิบายกับด็อกเตอร์นะฮะถึงจะฟังกันนะฮะแล้วเราก็ได้ทะเบียนเป็นตัวนี้ออกมาข้อจำกัดคือความไม่รู้ ความไม่รู้ของคนต่างๆของนักวิชาการก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะเพราะสมุนไพรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำมาตั้ง100 ปีแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าในนี้มีอะไรที่ทำให้มันทำให้หายร้อนในได้ ไม่มีใครตอบได้ นะฮะเพราะฉะนั้นทำให้ตายก็บอกไม่ได้แต่ว่ามันต้องผ่านการทดสอบในคนแล้วบอกว่านี่แหละอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันทำให้คนหายได้
ในฐานะประธานของกลุ่มอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณชวนธรรมสุริยะได้เดินหน้าผลักดันให้กฎหมายของสมุนไพรไทยหลุดออกมาจากกฎหมายยาและกฎหมายอาหารเพื่อที่จะให้กลุ่มธุรกิจนี้สามารถเดินหน้าพัฒนาสินค้าและตีตลาดต่างประเทศได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าเวลานี้สมุนไพรเนี่ยไปเป็นยาก็ได้เป็นอาหารก็ได้ พอเป็นยา เราจะไปอาหารเขาบอกว่าไปอาหารไม่ได้หรอกคุณเป็นสมุนไพรคุณไปยา พอไปยาเราบอกว่ายามันอยู่ในร้านขายยามันขายยาก ขอไปขายทั่วๆไปได้ไหม ก็บอกว่าได้ไปเป็นยาสามัญแต่ยาสามัญต้องมีตัวนี้ตัวนี้นี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันทำให้หายหรือเปล่า แต่สูตรเราเนี่ยมันหายแต่เราไปตั้งสูตรใหม่แล้วใครจะไปรู้ว่ามันหายไม่หายนะฮะสำคัญว่าสูตรเก่าเนี่ยเป็นยาสามัญไม่ได้นะฮะ งั้นเป็นยาสามัญไม่ได้มันก็ต้องอยู่ในร้านขายยางั้น มันก็บีบตัวเองบีบเราให้อยู่ในเฉพาะร้านขายยาคุณจะไปออกแมคโครไปซูเปอร์มาร์เก็ตเงี้ยออกไปขายตลาดนัดเงี้ยไม่ได้นะครับ งั้นจากตั้งแต่สมัยร.6 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ความดีต่างๆคุณค่าต่างๆของตำรับยาทั้งไทยทั้งจีนเนี่ยเอาเฉพาะของไทยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราอยู่เมืองไทยใช้ยาไทยนะ ก็สูญหายไปหมดนะเวลานี้ก็พยายามพัฒนาขึ้นมาใหม่โดยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย ก็ยังอยู่ในข้อที่ว่า มันพิสูจน์ได้หรือยังนะฮะถ้าจะพิสูจน์ได้หรือยังเนี่ยมันต้องพิสูจน์ยาเป็นร้อยๆตำรับเลยนะฮะยาไทยไม่ใช่มี 2-3 ตำรับนะฮะเวลานี้ก็มียาสามัญเนี่ย19ตำรับ เป็นยาเดี่ยวสมุนไพรเดี่ยวเนี่ย8ตำรับ ยาที่เป็นโบราณแท้เนี่ย11ตำรับ แค่ทดสอบ11ตำรับเนี่ยก็แย่แล้วครับแต่ทดสอบในคนเนี่ยถามว่ามีหมอคนไหนมาทำให้บ้าง แค่หาหมอมาทำการทดสอบในคนกับยา11ตำรับเนี่ยยังหาไม่ได้นะครับถ้าถามว่ายาโบราณมันจะเติบโตได้อย่างไร
เรื่องราวของเรานะครับดำเนินมาถึงรุ่นที่ 4 แล้วนะครับสำหรับคังกีน้ำเต้าทองนะครับ ซึ่งในตอนหน้าเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ธุรกิจสมุนไพรไทยในเถ้าแก่ใหม่นะครับ ทั้งพี่และน้องจะสามารถนำพาธุรกิจนี้ให้อยู่รอดได้หรือไม่ ติดตามสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของ1ทศวรรษ กับการก้าวเดินของคังกี่น้ำเต้าทองครับ
รักเขาทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาสองคนเขาคงไม่มีผมวันนี้ เขาสอนทุกอย่างทั้งแง่ของบทเรียนของชีวิต ของกบเนี่ยมีอะไรคุณจะเล่าให้ฟังตลอด เราจะกินข้าวด้วยกันเสมอ ตอนที่ผมยังไม่ได้รับงานเต็มตัว ก็จะมีเวลาว่างค่อนข้างเยอะ ก็จะไปนั่งกินข้าวกับเขาช่วงกลางวัน ตอนเย็นบ้างบางทีก็ตอนเย็นด้วย ทุกครั้งที่นั่งกินข้าวกับเขาเขาจะมีเรื่องเล่าประสบการณ์ชีวิตของเขาเล่าให้ฟัง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากในหนังสือ
กลับมาพบกับเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจที่มีมาอย่างยาวนานได้ใหม่ในรายการเตี่ยกับเสี่ยทุกวันอาทิตย์นะครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ทางช่อง taokaetv สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเพื่อผู้ประกอบการ SME แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ หรือว่าจะรับชมได้ทางเว็บไซต์นะครับทาง taokaetv.com วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
ยาโบราณเนี่ยมันถ่ายทอดด้วยปากต่อปากถึงจะได้ผลนะคุณโฆษณาไปเนี่ย มันต้องวิธีโฆษณานี้ต้องเล็งเป้านะไม่ใช่โฆษณาเปล่าเปล่าเปล่าไปแล้วใครๆก็ได้ยิน เปล่าแต่ว่าคำพูดเนี่ยเพื่อกลุ่มเป้าหมายอายุ40ขึ้น นะฮะหรือกลุ่มเป้าหมายอายุ30กลุ่มเป้าหมายเพื่ออายุ20อย่างนี้นะฮะ ถ้าคุณยิงข้อมูลยิงข่าวสารออกไปเพื่อสื่อสารกับผู้บริโภคกลุ่มต่างๆไม่ถูกต้อง เขารับไม่ได้ คุณก็ขายของไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณมีเงิน10 ล้านคุณโยนลงไปแล้วคุณขายของได้แน่ๆมันไม่ใช่ นะครับคุณยิงเป้าถูกหรือเปล่า นะฮะถ้าคุณบอกว่าคุณมีเงิน10 ล้านมีเงิน20 ล้านแล้วคุณต้องการจะโฆษณาแล้วคุณชัวร์เลยว่าคุณขายของได้แน่ มันไม่ใช่หรอกครับ